พุทธการกธรรม ธรรมที่ทำให้ได้เป็นพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ทุกองค์ หลังจากได้รับพุทธพยากรณ์ครั้งแรกว่า ท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่แท้ในอนาคต ก็จะพิจารณาพุทธการกธรรม ซึ่งพระโพธิสัตว์องค์ก่อนๆได้บำเพ็ญมาแล้วว่ามีอะไรบ้าง และจะต้องบำเพ็ญหรือปฏิบัติต่อข้อธรรมแต่ละข้ออย่างไร พระโพธิสัตว์จะพิจารณาพุทธการกธรรมทีละข้อทีละข้อ เมื่อพิจารณาจบแต่ละข้อ ก็จะหาต่อไปว่ายังมีธรรมข้ออื่นที่ต้องบำเพ็ญอีกหรือไม่ ถ้าพบว่ายังมีอีก ก็จะพิจารณาต่อไปอีก จนครบทั้งหมด สิบข้อ ซึ่งก็คือบารมีสิบ หรือทศบารมีนั่นเอง บารมีแปลว่าเต็ม ซึ่งหมายถึง การทำให้กำลังใจเต็ม ทรงอยู่ในใจให้เต็ม ครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่บกพร่องทั้งสิบประการ การสร้างบารมี คือการกระทำที่ประกอบด้วยกุศลเจตนา คุณงามความดีที่ควรกระทำ หรือคุณงามความดีที่ได้บำเพ็ญมาในการทำให้กำลังใจเต็มเปี่ยม และมีคุณธรรมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ผู้ปฏิบัติได้ถึงสิ่งที่ปรารถนา โดยผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิ หรือปรารถนาที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ต้องบำเพ็ญบารมีถึง สามสิบทัศ คือบารมี อุปบารมี และปรมัตถบารมี ซึ่งทำได้ง่ายไปจนถึงยากตามลำดับ บารมีทั้งสิบอย่างที่เป็นบารมีขั้นต้น เรียกว่าบารมีสิบ บารมีทั้งสิบอย่างที่เป็นบารมีขั้นกลาง เรียกว่าอุปบารมีสิบ บารมีทั้งสิบอย่างที่เป็นบารมีขั้นปลาย เรียกว่าปรมัตถบารมีสิบ บารมีมีขั้นต้นซึ่งมีสิบทัศ เป็นบารมีขั้นที่ทำสำหรับสร้างกำลังใจให้เกิดในใจ โดยสามารถแจกแจงได้ดังนี้ หนึ่ง ทานบารมี จิตพร้อมในการให้ทานเป็นปกติ แม้แต่บุตร ภรรยา สมบัติทั้งหลายก็ให้ได้ สอง ศีลบารมี จิตพร้อมในการทรงศีลเป็นปกติ หากต้องสละสิ่งนอกกายทุกอย่างเพื่อรักษาศีลก็ยินดี สาม เนคขมะบารมี จิตพร้อมในการถือบวชในใจเป็นปกติ สามารถจะถือบวชโดยไม่อะไรสิ่งใดๆแม้แต่บุตรภรรยา สี่ ปัญญาบารมี จิตพร้อมที่จะใช้ปัญญาในการทำความดีเพื่อผู้อื่น โดยไม่สนใจสมบัติเงินทองหรือสิ่งรอบกาย ห้า วิริยะบารมี มีความเพียรในทุกขณะ ควบคุมใจไว้เสมอ หก ขันติบารมี มีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการทำความดี เจ็ด สัตบารมี จริงใจและตั้งใจทำจริงทุกอย่าง แปด อธิษฐานบารมี ตั้งใจไว้ให้ตรงโดยเฉพาะ เก้า เมตตาบารมี สร้างอารมณ์ด้วยความปรารถนาดี ไม่เป็นศัตรูกับใคร มีความรักตนเสมอด้วยบุคคลอื่น สิบ อุเบกขาบารมี การวางใจให้เป็นกลาง แม้จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความลำบากยุ่งยากใจ ก็มีใจเป็นกลาง ไม่โกรธเกลียด มองทุกสิ่งและยอมรับตามความเป็นจริง บารมีทั้งสิบทัศนี้เป็นการสละสิ่งนอกกาย อาทิ สมบัติ เกียรติยศ บุตร ภรรยา ทั้งหมดเพื่อสร้างบารมี เมื่อขึ้นมาสู่ขั้นอุปบารมี จะเริ่มสละอวัยวะ และเลือดเนื้อให้แก่ผู้อื่น เพื่อการสร้างบารมีให้มั่นคงต่อไป อาทิ สละอวัยวะและเลือดเนื้อเพื่อเป็นทานแก่สัตว์ หรือเพื่อรักษาสัจจะใดๆ สำหรับขั้นปรมัตถบารมี เป็นการสละชีวิตตนเพื่อสร้างบารมีในข้อนั้นๆ เช่น ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาศีล อดทนต่อผู้ที่จะทำร้ายให้ถึงชีวิต หรือเมตตาให้ความรักแก่ผู้ที่จะทำร้ายตนให้ถึงชีวิต